ครับเพื่อนๆนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่เลย สุพลเจริญยนต์นะ อยู่กับพี่มวลนะเพื่อนๆก็เป็นเจ้าของเต็นท์เองเลยนะ ก็พามาดูอีกเจ็ดคันที่เหลือนะเพื่อนๆอ่าก็อยู่ที่อำเภอหนองสองห้องนะ อยู่เขาติดกับร้านอัดฉีดเลย แล้วก็อยู่ตรงข้ามใกล้ๆนวด แล้วก็ปั๊มบางจากก่อนถึงปั๊มบางจากนะนี่ประมาณนี้ แล้วก็ทางนี้ก็เป็นโลตัสนะ แล้วก็สถานีตำรวจเขาทางนี้นะ ก็พี่มวลคันแรกเป็นไงบ้างพี่
ครับ
นิกสันฟอนเทีย
ปีศูนย์ห้า
ปีศูนย์ห้าเครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี
สองพันเจ็ด
อ้าว สองพันเจ็ดด้วยดีเซล
ใช่ดีเซล
อ่าดีเซลด้วยนะเพื่อนปีศูนย์ห้า
ครับ
ปีสองพันอ่าสองพันห้านะ
ราคาตั้งไว้เก้าหมื่น
อ่าราคาเปิดอยู่ที่
เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เออเงินสดลดไป
อ่า เงินสดลดไปหมื่นหนึ่ง
ครับ
เนี่ยเพื่อนๆที่เห็นเลยนะทุกคันเนี่ยเงินสดลดหมื่นหนึ่งก่อนเลยเบื้องต้นแต่ไฟแนนซ์เนี่ยขอจัดราคาเต็ม
ครับ
ราคาไม่ลดนะเพราะว่าไฟแนนซ์ก็จะมีค่าจัดค่าดำเนินการที่จะยุ่งยากนิดหน่อย
ครับครับ
ประมาณนี้แล้วทางเงี้ยปีลึกอย่างเงี้ยพี่ยังให้รับประกันอยู่ไหมเนี่ย
ก็เอาไปเลยรับประกันห้าพันโลอ่ะ
อ่ะก็ยังให้อยู่เนาะ
ครับ
สามเดือนเลยเหรอ
สามเดือน
โอ้โหก็คือมั่นใจในตัว
มั่นใจครับ
สินค้าเรานะก็คือให้รับประกันไปเลยสามเดือนนะรถปีลึกๆอย่างนี้นะเพื่อนปีศูนย์ห้านะสามเดือนหรือ ห้าพัน กิโล
ครับ
ขึ้นอยู่ว่าอันใดอันหนึ่งถึงก่อนนะ
ครับ
นี่เอาไปเลยถ้า เก้าหมื่น ลดแล้วก็เหลืออยู่แค่ แปดหมื่น
ครับ
ก็คือเข้าไร่เข้าสวนได้
ได้
นะแล้วก็มีรับประกันนะล้างก่อนส่งมอบให้แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้
เปิดได้เลย
อ่ะมีพื้นบุกบะนะก็ดูแลถือว่าโอเคนะอันนี้ก็คือเดิมๆหมดเลยเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยอ่าแล้วก็เป็นพวงมาลัย power นะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed วิทยุ ซี ดี หนึ่งแผ่นนะผ้าหลังคงหลังคานี่ก็คือใช้ได้ปกติเลยอืมมีกันชนสีสวยสีธรรมะเรียบร้อยทำดีนะแห้งๆเดิมๆเลยบางๆนะเพื่อนมีกันชนท้ายให้ก็ถือว่าโอเคนะตรงยุคยุคประมาณ สองพัน ก็ฟิล์มใสๆอย่างเงี้ยกำลังสวยจัดทรงหน่อยลงล้อหน่อยสวยเลยอันนี้ก็สวยอันนี้สวยสีเนียนกริปเลยได้กันชนหน้าด้วยนะแล้วก็ได้เป็นล้อกระทะประมาณนี้คันนี้รถปีเท่าไหร่พี่ปีศูนย์เก้าราคาเปิดดูที่สิบเก้าแปด หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันได้รถกระบะแล้วโอ้โหราคาลงเยอะมากนะเพื่อนๆคันนี้ก็ยังลดให้อ่าเพราะว่ามันเป็นตัว J นะตัว J กระจกมือหมุนอ้าวอ่าไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยได้กันชนท้ายให้ได้กล้องถอยหลังให้อ่ะตัว J กระจกไฟฟ้าสีสันสวยงามแล้วมันล็อกอยู่พี่ล็อกแล้วก็โลโก้โลโก้อ่าโตโยต้าเดิมหมดเลยนะนี่แล้วก็มีกันกันแดดให้สีสันสวยเลยถ้าลดได้หมื่นหนึ่งก็เหลืออยู่ประมาณแสนปลายๆเท่านั้นเองเพื่อนๆได้แล้วส่วนด้านนี้ก็มีนะ นะสีสันสวยสองฝั่งเลย ใครมองหาที่เข้าไร่เข้าสวนอยู่ อืม เฮ้ยไฟฟ้าด้วย อืมเฟี้ยวเลย เจ้าของเดิมดูแลดีนะ หุ้มหนังให้แล้วเรียบร้อย ก็คือเข้ามาข้างในมีกลิ่นหอมเลยพี่ แล้วก็คือที่หมอบอกว่ารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำให้หายห่วงเลยนะเพื่อนๆ ก็ สมัยนู้นย้อนไปยังไม่มี Airbag นะ Airbag เริ่มปีประมาณ สิบสี่ สิบห้า เนี่ยเขาถึงบังคับใช้นะ นี่ แล้วก็มีวิทยุ ซี ดี หนึ่งแผ่นพวงมาลัย power นะครับ เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดนะ อืม ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เหลือแค่มาดูทดลองขับ แล้วก็ดู feeling ช่วงล่างนะเพื่อนๆ แล้วก็ดูเลขไมล์นะ แคปเปิดไม่ได้นะครับ ตัวนี้แคปเปิดไม่ได้ เป็นกระบะเดิมมีให้นะ คันถัดมาพี่ แดดจะร้อนไปนิดนึง วีโก้ยกสูง
สูงจากราคาเดิมตั้งไว้สามห้า
ราคาเดิมสามห้าราคาตอนนี้เหลือ สามแสนสาม สามแสนสามยังลดไปอีกไหม ลดไปอีกหมื่นหนึ่งเงินสดนะ ก็เหลืออยู่สามแสนสองลดปีเท่าไหร่เนี่ยพี่ ปีสิบสอง ถ้าสิบสามก็จะเปลี่ยนโฉมสิบสามสิบสี่นี่เริ่มเปลี่ยนโฉมแล้วเนาะ แต่นี้ยังเป็นสิบสามอยู่ ก็คือเป็นเกียร์ตัว E กระจกไฟฟ้า ยกสูงแท้โรงงานนะเพื่อนๆอ่ะดูห้องเครื่องหน่อยไหม ให้พี่เขาดูห้องเครื่องหน่อย สวยนะ ล้อล้อเดิม ยางใหม่แล้วด้วยนะอ่ะ ผมดูภายในฮะ ให้ก็กระจก ทุกอย่างนะเพื่อนๆเดิมหมดเลย โครงสร้างตรงนี้นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะดึงได้ถ้ามันพลิกคว่ำจมน้ำอ่ะดูรอยเม็ดอาร์คเนี่ยนะ ถ้ามัน มีร่องรอยอะไรเงี้ย ก็ สันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาจจะพลิกคว่ำมานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือซอกในเดิมๆเลยนะ สีซอกในเดิมเลยนะ สติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็มีอยู่ โอ้คันนี้ได้เครื่องเสียงด้วยแถมด้วย ให้หมดเลยนะเครื่องเสียง เครื่องเสียงหมื่นกว่าบาทแล้วนะเพื่อนมีจอด้วยนะ แล้วก็มี แอมให้ตัวหนึ่งนะพวงมาลัย power นะครับ เบาะสวยเลยเพื่อนๆโอ้โหใหม่กริบเลยอ่ะโอ้โห ทรงรถได้สวยมากเลย อืม โอ้ภายในกริบเลย เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเลยภายในกริบมากเลยเนาะ อ่ะมาดู คันหน้าเดิม คันหน้าเดิมๆเลยเลขชัดๆ แล้วก็ตัวนี้ก็มีเพจนะ ฝั่งนี้ก็เดิม เครื่องเป็นดีเซลเทอร์โบ
ดีเซลเทอร์โบวีเอ็นครับ
สอง พัน สองพันห้าร้อยซีซี เป็น วี เอ็น ด้วย วี เอ็น ก็คือเป็นเทอร์โบแปรผันนะเพื่อนก็คือรอบมันจะมาตั้งแต่ต้นปลายเลยอะต้น
ร้อยสี่สี่
ร้อยสี่สิบสี่แรงม้ายกสูงเลยนะคันนี้นี่แบตใหม่กิ๊กเลย นี่ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ประหยัดเงินไป สองพัน ด้วยวันนี้ สองพัน กว่าบาท เท่านั้นเดิมหมดเลย สวยกริปฝั่งนี้ล่ะ
ราศีสามเขาต่อให้
ดูแลเรื่องค่าโอนหมดทุกอย่างนะ ในราคานี้นะดูแลโอนหมดให้ทุกอย่างเลย ทรงนี้สวยนะ สีสันไม่มีร่องรอยเลย กริปมากคันนี้ ใครมองหาอยู่นี่ ราคานี้โอเคนะ คันถัดมาพี่ คันนี้
ปีสองสี่ประตู
ปีสองพันสิบสอง
สี่ประตู
สี่ประตู
อ๋
วางก่อน
อ
ปีสิบสองสี่ประตูแล้วอันนี้
ตั้งไว้สามห้า
สามห้าราคาเบียดเบียดกับตัว
ครับ
ตัวแคปเลย
ครับผม
อ่า
ตกรถไปเงินนึง
ประมาณนี้ ถ้าลดไปหมื่นหนึ่งก็เหลืออยู่สามสี่
สามสี่
อ่า แต่ว่าคนใช้ก็ต้องแบบว่าเป็นแนวครอบครัวหน่อย ถ้าสายบรรทุกยกสูงก็ไปคันนี้ แต่ถ้าอันนี้ครอบครัวก็มาคันนี้ ก็จะได้อารมณ์แบบครอบครัวแล้วก็บรรทุกได้ด้วย เรียกอรรถประโยชน์ แต่ว่าภาษีก็ต้องต่อแพงหน่อย แต่ปีละครั้งก็ไม่เป็นไรหรอก อืม ปีสิบสอง สามแสนห้า ลดแล้วลดไปหมื่นหนึ่งก็เหลือสามแสนสี่ ได้ทุกอย่างเดิมหมดนะ ล้อเดิม ยางเดิมนะเพื่อน แล้วก็กระจกมุมนั้นแต่งนะ ไล่มาฝั่งนี้ ติดติดแบบตรงยุคแล้วนะ ยุคเก้าสิบนี่ต้องมีคาดอย่างเงี้ย <laughs> รู้เลยเนี่ย ยุคเก้าสิบ เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะ ฟิล์มมันจะไม่สามารถที่จะแผ่นใหญ่ได้อ่ะ มันเลยติดได้อย่างนี้นะ คนนี้เขายุคเก้าสิบเลยนะเพื่อนๆ เออ ติดแบบนี้เนี่ย แล้วก็ตัวนี้ มีให้นะ อ่า สีสันนี่กริป กริปมาก โอ้โห ลั่นทุกคันนี่ แล้วก็พวงมาลัย เป็นพวงมาลัย power นะครับ ไม่มีร่องรอยเห็นไหมสวยเลย ก็ฝั่งนี้ก็จะมีซีดีให้หนึ่งแผ่นนะ แอร์เย็นเพลงเพราะเกียร์ธรรมดาห้า speed นะ เครื่องก็ สองพันห้าร้อยซีซีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่
ครับปีเทอร์โบ
แรงม้า วี เอ็น เหมือนกัน
ครับ
วี เอ็น Turbo เหมือนกันนะ ผ้าหลังโครงหลังคาสวยเลยเพื่อน ตัวนี้ก็จะมีร่องรอย การใช้หน่อย ขึ้นลงหน่อย อืม หรือเหลือแค่มาทดลองขับแล้วดูเลขไมล์แค่นั้นเอง โห น้ำหนักประตูดีมากเลย วันนี้เขาจอดดีมาก จอดห่างๆ เดินสบายเลย อ่ะ ดูได้ทุกคันเลยอันนี้เพื่อนๆ นี้แผงประตูด้านข้างเดิม ตัวนี้ก็เดิมหมดเลย แน่นๆ นี่ โอ้ ฝั่งนู้นก็สวย ภายในสวยทุกคันเลยนะเพื่อนๆ อืม แล้วก็ได้พื้นปูกระบะมาให้เรียบร้อย ล้อสวย กันชนเดิมมีให้ ทุกอย่างเดิมหมดสวย ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้เดิมก็สวย ก็ประมาณนี้นะ ใครมองหาอยู่แล้วก็มีอีกสองคัน สามคัน คันนี้เป็นไงบ้างพี่
ปีสองพันสิบครับ
สองพันสิบ เปิดแคปได้ยัง
เปิดแคปได้แล้วครับ
อ่า ตัวนี้เปิดแคปได้แล้วนะ สองพันสิบ อย่างนี้เป็นตัว
ตัวตัวเจ
ตัว J
ตัวเจไฟฟ้าเปิด
ก็ตัว J ไฟฟ้าเปิดแคป อ่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างพี่ ราคา สองพันสิบ
นี่ก็ตั้งเอาไว้ประมาณยี่สิบครับ ยี่สิบก็ลดไปหมื่นหนึ่ง
อืม ก็ไล่เรียกกับตัวนั้น
ครับไปเรียกว่าตัวนั้น
อ่าไล่เรียกกับตัวนั้นก็คือลดไปเหลือก็แสนเก้า
ครับ
อ่า ประมาณนี้แสนเก้าได้ทรงนี้
ดีกว่าให้อะไรไม่ดีเปลี่ยนให้
อ่า ติดฟิล์มยุคเก้าสิบเหมือนกัน
ครับ
เป๊ะเลย <laughs> ยุคเก้าสิบเหมือนกันเลย
เป๊ะหมดเลยครับ
ก็คือ ก็คือขับกลางคืนได้ดี กลางวันอาจจะร้อยหน่อย
ที่ทุกอย่าง
ร้อนนิดนึง แต่ก็คือดูแลให้หมด ล้างขัดเคลือบ น้ำมันคงน้ำมันเครื่อง แล้วก็มีรับประกันหลังการขายให้นะเพื่อนๆ ก็อันนี้ก็เป็นข้อดีของการซื้อเต็นท์
ครับ
ราคาอาจจะเบียดเบียดกับรถบ้าน
ครับ
แต่ว่าถ้าซื้อรถบ้านเนี่ย ก็คือรับประกันแค่สุดสายตา
ครับ
อันนี้เราพูดตามตรงนะ ออกจากบ้านเข้ามาเนี่ย อาจจะถูกหรืออาจจะแพงเนี่ย ก็คือแค่สุดสายตานะ ไม่มีย้อนไปเนี่ยเขาก็จะรับประกันไหมก็คือแค่มันไม่มีสัญญาเพื่อนๆ
อืม ไม่มีสัญญา
มันเป็นแค่ลมปากในการรับสัญญากันนะ แต่อันเนี้ยเขามีสัญญานะ ลงในสัญญาซื้อขายเรียบร้อย ประมาณเนี้ย ก็ขับไปเลยหมดห่วง
ครับ
ประมาณนี้ คันนี้ก็อาจจะมีร่องรอย เอ่อ แม็กเบียดนิดหน่อย
อ่า
ไม่ใช่แม็กเบียดหรอก เขาเรียกว่าอาจจะเป็น
มันก่อน
หมาหมาฉี่อะ
อ่ามาฉี
ฉี่มันจะฉี่เข้าไปตรงเนี้ย แล้วก็จะเป็นแบบว่า
ครับคือเราเดิมอะครับ
อันนี้ อืม นอกนั้นเนี่ยเดิมๆหมดเลย สีนี่เต็นท์นี้นะเพื่อนๆที่ผมพามาดูเนี่ย คือเขาคัดลักสีกริปทุกคัน สวยมาก ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรแล้วอ่ะ อืม กริปทุกคันนะเพื่อน อ่ะ ดูหน่อย คันนี้ก็อย่างที่เห็นนะ มีพื้นปูกระบะ เปิดได้ไหมเนี่ยพี่อ่ะ
ได้
เปิดได้นะ เห็นไหมซอกนงซอกในเดิมหมดเลยนะ
เดี๋ยวผม
นี่
เปลี่ยนเครื่อง
สวย ไม่เป็นไรพี่ได้อยู่ ถือว่าสวยเลย อันดับหนึ่ง ส่วนคันนี้ คันนี้นำเสนอเลยอยากขาย รีบมาเลยนะเพื่อนๆ ราคานี้
ครับ
เอาไปขับเล่นสงกรานต์เลย
ครับ
อ่ะ รถปีเท่าไหร่พี่
ปีสองพันสิบสอง
ปีสิบสอง ออโต้
ออโต้
ตัว G
รถตัวอี
ตัว E ไฟฟ้า
ครับ ไฟฟ้า
อ่ะ ปีสิบสอง อย่างนี้ครับพี่ สีขาว
ครับ
ราคาเปิดอยู่ที่
ราคาเปิดอยู่ที่เอาไปเลยครับง่ายๆเลยครับ
อ่า
ตั้งไว้ยี่สิบ
สองแสน
สองแสน
ถ้าเงินสดลดไปเลย หมื่นหนึ่งเหลือแสนเก้า
ครับ
แสนเก้าเนี่ยเพื่อนๆจะได้ เดี๋ยวผมถ่ายให้พี่เลย
ได้
ขัดไฟหน้าเลย
ครับ
อันดับแรก
ครับ
อ่า ต้องบอกว่ามาจากช่องพ่อน้องไอคิวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวพี่เขาจัดให้ เดี๋ยวขัดไฟหน้าให้นะ แล้วก็ ผมดูแล้ว สวย มีรอยนิดๆหน่อยๆ
ครับนิดหน่อยครับ
อืม นี่ตรงนี้ แผล แผลสด
แค่สด
นี่แผลสด
แค่สด
ให้เห็นก่อน ถ้าเก็บอาจจะเพี้ยน แต่ว่าสู้ไม่เก็บดีกว่า แล้วอาจจะสีแต้มนิดนึงอ่า
ใช่
ประมาณนี้นะ นิดเดียว
ครับ
หน้า หน้าสวย รุ่นเห็บหมา
ครับ
สเกิร์ตโอเคนะ อาจจะเพี้ยนนิดนึง มันเป็นไฟเบอร์
ครับ
แต่มีสเกิร์ตให้นะ
นี่สวยมาได้เลย
อ่า อันนี้สวยนะฮะ โอ้ ภายในดี เป็นเบาะหนัง
ครับ
ไฟฟ้าฟิล์มใหม่นะ ฟิล์มไฮคูลอย่างดีเลยนะเพื่อนๆ แดชบอร์ดเดิม แอร์แบ็กสมัยนู้นยังไม่มีนะเพื่อนมี ซี ดี หนึ่งแผ่นนะพวงมาลัย power เกียร์ ขั้นบันไดนะ ออโต้ เบาะโอเคนะเบาะหุ้มมาให้ละ ผ้าหลังคงหลังคาสวยเลย ประหยัดฟิล์มไปประหยัดแบตไปนะเพื่อนไม่ต้องเปลี่ยนยาง ล้อได้อยู่นะอืม ด้านหลังโลโก้เดิมนะโตโยต้าหมดเลยนะ โครงสร้างสวย อืม มีตัวนี้ตัวนี้ก็เดิมตัวนี้ก็เดิมให้ เดิมหมดเลย นะสวยๆแสนเก้ารีบมานะเพื่อนๆคันสุดท้ายพี่ คันนี้จองยัง
ยังยัง
คันนี้ได้ล้อแม็กด้วยนะล้อแม็ก แท้จากโตโยต้าเลยนะ
ปีสาม
นี่ แต่ว่าแม็กอาจจะไม่ตรงปี
ใช่ไม่ตรงปีเป็นคอมพิวเตอร์
อ่าไม่ตรงปีนะแต่ก็คือได้แม็กสีดำแบบดุๆเลยปีสองพันสิบสามราคาเปิดอยู่ที่
ถ้าเปิดที่ยี่สิบหก
ปีสิบสาม
ครับ
สองแสนหก
ครับ
อ่าแล้วแล้วก็เงินสดก็คือลดไปเท่าไหร่คันนี้
รถไฟ มือหนึ่ง
คันนี้หมื่นหนึ่งก็เหลืออยู่สองห้า
สองห้า
อ่าราคาก็มันก็ขึ้นกับตามที่พี่เขาซื้อเข้านะเพื่อนๆ
ครับ
แต่คันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ
ครับ
เป็นตัวเตี้ย
ครับ
ตัวเตี้ยนะ ล็อกอีกแล้วโตโยต้าเป็นอย่างนี้ทุกคันนะเพื่อนแม้เราจะปลดล็อกไว้ก็ถ้าเราไม่ อยู่ใกล้ๆกับกุญแจรีโมทอะประมาณสักห้านาทีหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะ หายไปนะอ่ะ เขาก็จะล็อกอัตโนมัติอ่ะ เห็นไหมเดิมหมดเลยนะเพื่อน นี่เห็นไหม ตัวนี้ Airbag ไม่เห็นสัญลักษณ์นะมี ซี ดี หนึ่งแผ่นนะพวงมาลัย power นะเกียร์ธรรมดาห้าสปีดแอร์เย็นเพลงเพราะผ้าหนังคงหลังคาสวยเลย นี่เห็นไหม กริปกริป อืม อ่าเฮ้ยกระบะเดิมมีให้ แชมป์สีดำนะ นี่ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนมีทั้งหมดประมาณอ่าเจ็ดคันเน้นเน้นเนื้อเลยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ฝากเบอร์หน่อยพี่พี่มวล
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เก้าหนึ่งห้าสาม
เก้าหนึ่งห้าสามก็ติดต่อพี่มวลได้ทั้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรเลยแล้วก็รับเปลี่ยนแลกเทิร์นทุกรถทุกยี่ห้อนะเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเข้ามาดูก่อนไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรถ้าพาคนมาซื้ออาจจะมีค่าแนะนำให้อ่าแล้วก็เดี๋ยว อ่าเขาเรียกว่าไง อ่า หาอยากหารุ่นไหนอ่ะเพื่อนๆสามารถ โทรมาแจ้งก่อนได้อาจจะมัดจำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวพี่มวลเขาหาให้ได้ขอให้ซื้อกับทางพี่มวลพอประมาณนี้โอเคคลิปนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ